วันนี้วันจันทร์ที่ 29 มกรานะครับ มาดูหุ้นกันประจำสัปดาห์ของเรา
ครับมาดูซิเปิดวันจันทร์วันนี้ก็น่าจะเป็น week สุดท้ายของเดือนนี้มั้งใช่ไหม
ใช่
week สุดท้ายเดือนแรกมาแล้วเวลาผ่านเร็วมาก
เขาบ่นกันอยู่อาจารย์มกราที่นานจัง
<laughs> ก็นึกว่าจะมี
<laughs>
Jan effect บวกเบิกก็ไม่นะยังไม่มีอะไรขยับให้ได้เป็นความหวังมากนักในตอนสตาร์ทต้นเดือนนะครับ
ครับ
ต้นปีนี้มาดูครับวันนี้สถานการณ์หุ้นเป็นยังไงก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะด้วย
มาดูกันเลยมาแวะดูเซตกันก่อนเลยวันนี้เซตก็เด้งขึ้นมาเล็กน้อยบวก 0.59% หรือ 8.13 จุดที่ volume ก็ไม่มากนัก 39,300 ล้านนะครับวันนี้ปิดอยู่ที่ 1,376.28 จุดคือทรงของเซตเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากทิ้งตัวชุดนี้ลงมาเนี่ยทิ้งแบบเนี่ยตั้งแต่หลุดตั้งแต่วันนี้หลุดไหลแล้วก็หลุด EMA ทุกเส้นลงมาเนี่ยการเด้งล่าสุดก็ยังไม่การเด้งที่ยังไม่ได้กลับไปผ่าน EMA 10 เลยนะเนี่ยแท่งนี้เด้งไปชน EMA 10 แล้วก็พักลงมาก็มาดูการพักครั้งนี้เป็นการสร้าง higher low รอบนี้ไหมเพราะว่าแท่งเขียวแท่งนี้แท่งเขียวเมื่อวัน ที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแท่งที่ถือเป็น bullish engulfing นะครับแล้วก็ย่อมาจะสร้าง higher low ไหมขึ้นอยู่เขาจะเบรกผ่านได้ไหมถ้าสามารถเบรกผ่านตรงคลื่นนี้ได้ก็ประมาณ 1,390 ขึ้นไปได้นะยืนเหนือ 1,390 ขึ้นไปได้ก็จะเป็นการกลับตัวมาลุ้นว่าจะกลับไหมเพราะว่าถ้ากลับรอบนี้ก็จะยืนเหนือ EMA 10 ขึ้นไปปะทะประมาณสัก EMA 25 ได้ก็เป็นสัญญาณกลับตัวถ้าไม่ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าคลื่นเนี่ยยังเป็นไม่จบขาลงนะออกอาการเป็นขาลงชัดเจนหลังจากไปชน EMA 89 แล้วไม่ผ่านพยายามอยู่ 3 วันแล้วไม่ผ่านแล้วก็ร่วงเลยแนวรับของเซตนะครับก็จะอยู่ที่ก็รับแรกก่อนนะ 1,364 ตรงเนี้ยถ้ารับอยู่นะครับรับอยู่แล้วเด้งทะลุขึ้นไปได้ก็แนวต้านไปดูที่ 1,390 จุดผ่านได้ไหมถ้าผ่านก็เป็นการกลับตัวสำหรับเซตครับมาดูหุ้นนะครับคราวนี้
ตัวแรกครับ MINT ครับ
MINT นะครับ MINT ไม่เจอกันนาน MINT นะครับโอ้ MINT ไม่เจอกันนานนี่สัญญาณดีเลยสัญญาณดีเลยนะครับมาดูนะครับหลังจากเขาเคลื่อนลงมาทำ
เป็นปีอ่ะ โอ้โห
low ลงมาเรื่อยๆตรงนี้ชุดนี้คือชุดที่ไต่เห็นไหมเป็นการผัน EMA 10โผล่ขึ้นไปเจอ EMA 25หน่อยก็ตกใจลงโผล่25หน่อยก็ตกใจลงเรื่อยๆนะแล้ว low ชุดนี้เป็นลักษณะมีทิ้ง doji เอาไว้ doji เป็น doji ทิ้งไส้ยาวข้างล่างแล้วก็เปิดกระโดดนะครับเปิดกระโดดเป็นแท่งเขียวเล็กๆแล้วก็แท่งเขียวต่อมาเป็นลักษณะเตรียมจะกลับตัวในชุดนี้สร้าง higher low ขึ้นมาแล้วก็กลับตัวอันโซนนี้คือคลื่นนี้ก็ได้กลับตัวเรียบร้อยแล้วย่อลงมาเสร็จตัวนี้ลงมาเนี่ย low ไม่หลุด low เดิมเอาไม่หลุด low เดิมเบรกได้แล้ววันนี้เป็นกลับตัวเรียกเป็นเทรนแล้วด้วยชุดนี้นะครับมันคลื่นเนี้ยลักษณะเป็นเทรนและยืนเหนือ EMA 89 ได้ด้วยนะครับพอมาดูคลื่นเนี่ยคลื่นล่าสุดคลื่นย่อยจะเห็นว่าชุดนี้พอทิ้งตัวลงมาเนี่ยมีการทำ doji ทิ้งไส้ล่างแล้วก็มี doji ลอยสูงขึ้นมาไอ้ตัว สองตัวนี้ doji ที่ลอยสูงวันนี้นะครับลอยสูง 2 วันติดมักจะตามด้วยการขึ้นหลังจากนั้นมักจะเป็นแบบนั้นนี่คือแนวโน้มที่บอกได้ถ้า doji ลอยตัวลงแบบนี้ก็จะลงถูกไหมส่วนใหญ่นะครับอันนี้ doji ขึ้นแล้วรอลงต่ำไม่มากก็ดีดขึ้นได้ทะลุได้เลยอันคลื่นชุดนี้มีการสร้าง higher low ใหม่แบบนี้ถ้าเข้าถ้าเอา Dow Theory นะครับ stop loss ของ MINT จะอยู่ที่ 26.75 ตรงนี้เลยถ้า Dow Theory เลยนะครับก็ดูว่าลึกเกินที่จะรับไหวไหมสำหรับผู้ที่เข้าตัวนี้นะแนวต้านจะมีตรงนี้เป็น Twitter Top รออยู่เนี่ยตรงนี้เห็นไหมก็คือชนบ่อยๆ 31.75 ตัวนี้แล้วไม่ผ่านนะครับ 31.75 รออยู่ใกล้ๆตรงนี้เป็นแนวต้านรอทีนี้ตอนนี้เข้ามาปะทะเส้น EMA 200 สำคัญแล้วด้วยตอนนี้ volume มีการเก็บของค่อนข้างหนาขึ้นในโซนนี้มีแนวโน้มสูงถ้าสามารถส่งขึ้นไปยืนเหนือ EMA 200 ได้ 2-3 วันมีโอกาสไปต่อสำหรับมินครับที่เราพูดถึงกัน doji ทิ้งไส้ล่างมันบอกอะไร doji ทิ้งไส้บน doji ลอยขึ้นแบบเนี้ยนะครับมี tweezer top ด้วยมีอะไรด้วยเนี่ยเขาคุยอะไรกันเรื่องพวกนี้ถ้าอยากรู้ต้องทำไงมินี่
add ไลน์มาได้นะครับ เรามีสอนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยลดให้นะครับ ค่าเรียนเป็นคอร์สออนไลน์นะ จาก 24,000 เหลือ 4,900 ครับ
นะครับคอร์สนี้เรียนกันที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เรียนวันไหนเวลาไหนกี่โมงก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยเข้าไปดูได้ทุกเวลานะครับ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วย ดูได้ตลอดยาวๆกันไปเลย เข้ามาทบทวนได้ตลอด
นะครับดูได้ทุกวันทุกเวลาสงสัยถามเข้ามาใน add ไลน์ถามมาได้เลยครับ
ใช่ครับ ก็
ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ
ใช่ บางคนเนี่ยคือดูแล้ว เอ้ย ไม่แน่ใจก็ส่งมาให้เราดูช่วยดูให้ได้อีกทีเหมือนกัน
นะครับเห็นไหมครับสำคัญคือความรู้นะครับจะช่วยลดโอกาสสูญเสียเงินในการลงทุนลงได้สิ่งที่จะเรียนคือแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยบอกอะไรเขียวเขียวใหญ่ๆไม่บอกอะไร doji ทั้งหลายที่เรียกว่า doji คืออะไรมันบอกอะไรบ้างพวกนี้นะครับเส้น EMA ทั้งหลายเนี่ยมันสำคัญยังไงพวก indicator พวกนี้นะครับแล้วก็มีพวก Dow Theory มาใช้วิเคราะห์แนวโน้มได้ยังไงมี chart pattern ต่างๆที่สอนกันเช่นแบบเนี้ย pattern Morning Star ชุดนี้เนี่ยหลังจากชุดนี้กลายเป็นขาขึ้นนะครับ pattern ต่างๆก็จะมี chart pattern ให้ฝึกกันมีเวิร์กช็อปให้ฝึกกันมีวิธีในการสแกนหาหุ้นที่น่าสนใจที่กำลังจะมีโอกาสซิ่งกันได้เล่นก็ได้ก็จะมีในคอร์สนี้ด้วยนะครับเป็นการบันทึกการสอนสดไว้เต็มวันนะครับก็
ใช่ครับ ก็
add ไลน์เข้ามาเรียนได้ครับ
เรียนเสร็จนี่ก็ออกมาดูหุ้นกันได้เลยนะครับ จบที่คอร์สนี้ได้เลย
นะครับแล้วก็ในคอร์สนี้สำหรับคนที่เข้าเรียนเนี่ยนะครับราคาที่ถูกไม่พอเดี๋ยวถ้าเรามีอัปเดตเทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับเทคนิคเชิงลึกเนี่ยเราจะอัปเดตเพิ่มไว้ในคอร์สเรียนนี้ไว้เลยครับ
ใช่ครับ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้ว
นะครับ
อ๋อ แล้วก็ลืมไปอย่างหนึ่งจารย์
ครับ
เดือนนี้เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว เรายังแจกโค้ดอยู่นะครับ
อ๋อมีเกมแจกโค้ดด้วยใช่ไหม
โค้ดส่วนลด 1,000 บาท
ทำยังไงถึงจะได้ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอักษรกระจายไว้ทั่วคลิปนะครับ ใครเก็บตัวอักษรครบ 4 ตัวก็เอามาแอดไลน์มาแล้วแจ้งมาว่าโอเค เก็บโค้ดส่วนลดได้ก็ลดไปเลยอีก 1,000 จากตอนแรก 24,000 ใช่ไหมเหลือ 4,900 ก็ลดไปอีก 1,000 เหลือ 3,900 เลย
โอ้มีส่วนลดเพิ่มต่างหากอีกนะครับโอเคจากการเก็บโค้ดนะครับ
ใช่จบ มกรานี้แหละ หมดละ
เฉพาะเดือนต้อนรับปีมังกรกันนะสนุกสนุกกันนะครับ
ใช่
ครับอ้าวมาขายของจบมาตัวต่อมาเลยครับ
JKN ครับ
JKN หุ้นที่ไม่มีใครรู้จักใช่ไหมตัวนี้
<laughs> ผมบอกเลยซิ่งมันมากอะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา <chuckles>
โอ้นะครับคือตัวนี้หลังจากชุดนี้ปลอติดกันเนี่ยชุดนี้ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มอยู่ตัวพักอยู่ตัวตัวนี้เริ่มมีการสร้าง divergence นะครับแล้วก็ครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะชุดนี้กลับตัวทีเดียวแล้ววิ่งขาเดียวขึ้นไปยืนเหนือ EMA 89 ย่อตัวพักลงมานี่แท่งนี้ย่อตัวแม้จะเป็นดูเหมือนเป็น bearish engulfing แต่พักยังยืนเหนือ EMA 89 ได้นะครับวันนี้สร้างแท่งเขียวตรวจการอีกแล้วพร้อม volume ที่ค่อยๆ peak ขึ้นเรื่อยวันนี้ก็ volume peak อีกนะครับวันชุดนี้เขาเตรียมจะกลับตัวแล้วนะเตรียมจะไปต่ออีกนะคือเขากลับตัวเรียบร้อยแล้วเตรียมจะไปต่อแล้วคือนี่คลื่นที่คือกลับตัวแล้วก็ย่อเป็น higher low วันเรามาดูครับแนวต้านที่รออยู่ใกล้ๆก่อนนะของเขานะแนวต้านอยู่ที่ 1.40 1.40 ตัวนี้เป็นแนวต้านใกล้ๆนะครับซึ่งพอเขาขึ้นไปถึงจุดนี้ที่เขาลงมาไม่มีอะไรครับเขามี overbought แล้วชุดนี้มีการ overbought เปิดกระโดดไปด้วยนะเปิดกระโดดแล้วก็ทิ้งตัวกลับลงมารอบนี้เปิดต่ำลงมาแต่ลากขึ้นกลับเป็นบวกไม่สำเร็จด้วยแล้ว stop loss เท่า stop loss จริงๆนะแข็งแข็งโป๊กโป๊ก Dow Theory ต้องบอกอยู่ลึกนะตัวนี้ stop loss ยังลึกนะครับอยู่ประมาณโซนแต่สัก 0.4546 ตรงนี้เลยนะ stop loss Dow Theory นะแต่ต้องบอกว่าคือลักษณะหุ้นที่มาแบบนี้ส่วนใหญ่ stop loss ผมถ้าเข้านะผมว่าต้องใช้แนวต้านเดิมที่เปลี่ยนมาเป็นแนวรับเนี่ยมาเป็นแนว stop loss ก่อนคือเพราะว่าถ้าหลุดก็ไม่สวยก็ส่ง stop loss ก็ต้านตรงนี้ที่เดินต้านเดิมประมาณแถวๆ 0.81 นะครับมาเป็นแนว stop loss ซึ่งต้องบอกว่าลึกโคตรนะพี่
สุดใจจริงๆ
อย่างลึกอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งเลยสำหรับไม่ได้เฝ้าจอรอซิ่งรอเทรดทั้งหลายเนี่ยรอย่อดีกว่าถึงแม้ยังไม่เบรกก็ยังต้องรอย่ออยู่ดีมันลึกไปนะแต่นะครับส่วนขาที่เข้าเนี่ยคนที่บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเปิดกระโดดแล้ววิ่งต่อได้ในมันจ่อต้านแบบนี้ก็มีโอกาสต้องปล่อยให้ขา day trade เขาว่ากันนะครับแนวต้านใกล้ๆรออยู่ก็ที่ 1.3 เท่าไหร่ 1.41 ตรงนี้ใกล้ๆรอตรงนี้ก็จริงแนวต้านที่รอใกล้ๆนี้ก็กำไรไม่น้อยเหมือนกันนะหลายหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะครับ
จุก
JKN ครับ
กำไรจุกๆกันฮะ
แต่ว่าต้องจังหวะต้องเข้าไว้ไวนะถึงแม้ volume เก็บของชุดนี้มากันค่อนข้างดีแล้วนะแต่ว่า
อืม ดู
เขายังไม่ของแรง 100% อยู่ใต้ EMA 200 อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เทรนขาขึ้นยังไม่ถึง 100% นะครับตอนนี้
คือใครจะเล่นตัวนี้นี่ดู time frame แบบ1นาทีไม่รอดนะครับต้องดูเป็น tick นะครับ100 tick เนี่ยถึงรอด
สาย day trade สาย day trade ต้องว่าตามทันนะ
ใช่
ครับพรีมหรือ prime แล้วตัวนี้ไม่รู้ไงตัวนี้
เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ค่อย ได้วิเคราะห์ต่อตัวนี้เนี่ยโอ้ตัวนี้ทรงตัวนี้แหละจะเป็นขาลงมายาวนานนะแต่ว่าก่อนหน้านี้คลื่นแถบๆนี้เนี่ยคลื่นแถบๆนี้ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ไม่น่าเล่นชุดนี้
โอ้โหเข้าไปตายอ่ะโดนจับแช่อย่างนั้นนะ
คลื่นนี้เป็นคลื่นที่เล่นกันเองนะครับมีลักษณะนี้ทรงนี้ทรงปั่นแน่นะครับคลื่นนี้
อืม คือถ้าเกิดว่าใครที่เรียนคอร์สหุ้นของเรามาเห็นทรงเนี้ยประมาณเนี้ยก็จะรู้เลย
อย่าเข้าไปยุ่งเขามีพวกกันเองแล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปแย่ก็นะ
ใช่ ใช่
ครับจากนั้นพอถึงชุดนี้นะครับนี่ขึ้นนี่ชัดเจนเห็นไหมเขาอยู่ใต้ EMA ค่อยๆอยู่ใต้ EMA 10 ค่อยๆแล้วก็แดงขยายขึ้นแท่งแดงขยายขึ้นแท่งนี้พอขยายขึ้นแท่งนี้คือแท่งสัญญาณอันตรายจริงมันเริ่มใต้ EMA 10 แล้วพอขยายขึ้นตรงนี้อันตรายไม่ออกเป็นเรื่องนะพี่ถ้าไม่ออกจาก
อืม
1.24 เขาร่วงลงมานี่เลยเหลือ 0.8 กันเลยนะทิ้งมาตรงนี้เลยแล้วก็ทิ้งยาวลงมาลึกทำโลถึงเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 0.52 เลยนะเกิน 50% เลยทิ้งลงมางั้นจังหวะแบบนี้เวลาเขาใต้
อืม เล่นหนัก
EMA 10 แล้วก็ค่อยขยายแท่งมาแบบนี้เตรียมเพนได้เลยครับพี่ถ้าใครที่เรียนอยู่จะรู้นะครับหลังจากเขาลงมาทำโลชุดนี้ก็เริ่มรักษาฐานมีการเก็บของแล้วก็เบรกแท่งเดียวเลยออกจากกรอบได้เลยแล้วก็ย่อวันเดียวด้วยนะพักวันเดียวแล้วก็ทะลุ EMA 89 ขึ้นได้เรียบร้อยพร้อม volume ที่ peak มากนะครับสำหรับ Prime ต้องบอกว่าถ้าเข้า stop loss ถูกเลื่อนแล้วมาอยู่ที่ประมาณแถวๆ 0.69 ตรงนี้นะครับ stop loss เขาอยู่ตรงนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.88 ลึกครับพี่ลึกมากมันไม่ควรไล่นะครับถึงแม้ทรงเข้ามาเจาะต้านแบบนี้มีโอกาสเปิดกระโดดไปต่อได้เหมือนกันนะในวันพรุ่งนี้มีโอกาสนะเพราะว่า volume peak เลยเจาะต้านแบบนี้มักจะเปิดกระโดดแต่ว่าไม่แนะนำนะครับเว้นแต่พวกที่กราฟแม่น day trade นั่งเฝ้าจอรอได้อันนั้นโอเคเรื่องนะสำหรับพวกเรารอย่อนะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วครับมาแบบนี้อันตรายครับ
อืมใช่
ส่วนแนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านถัดไปแนวต้านถัดไปจริงๆนะถ้าวัดกันตรงขึ้นแท่งนี้เลยเข้าไปนะก็อยู่ประมาณแถวๆ
อืม
1.13 ซึ่งมองว่าจริงๆต้านแรกจะเจอคือตรง EMA 200 ก่อนเลยต้านที่รออยู่ประมาณถึงแล้ว
0.98
0.98 หรือ 1 บาทตรงนี้แหละครับต้านแรกตรงนี้ก่อนเลยชนแถวๆนั้นนะถ้าใครถือมาจากตรงนี้ก็ขายทำกำไรก่อนดีกว่าส่วนใครไม่มีของรอย่อก่อนดีกว่าเพราะ stop loss ลึกนะประมาณ 0.69 ตรงนี้ลึกไปนะครับสำหรับตามครับ
ner ครับ
NER นะ NER ครับหายไปพักนานเหมือนกันนะโอ้
ใช่
NER นี่ต้องบอกว่าทรงกราฟเขาเนี่ยสวยครับแข็งแรงเลยนะครับหลังจากที่ลงมาทำ low ชุดนี้รักษา low มีการเก็บของ volume เก็บของมาชัดเจนชุดนี้มีการกลับตัวแล้วก็สามารถผ่านกรอบแนวต้าน sideway ออกไปได้แล้วนะเปิดกระโดดไปด้วยแล้วก็ยืนพักลงมาแค่วันเดียวมาแตะ EMA 50 แล้วก็พุ่งขาเดียวเลยนะพี่ก็พุ่งขาเดียวผ่าน EMA ขึ้นเหนือ EMA 10 ลอยเด่นขึ้นไปเลยคือ EMA ระยะสั้นทั้งหมดตัดขึ้นเหนือ EMA 200 ไปแล้วในตอนนี้สัญญาณขาขึ้นเริ่มมาค่อนข้างชัดสำหรับเนินนะครับแต่ชุดนี้พอเบรกไปแล้วถ้าเข้า stop loss อยู่ไหน stop loss อยู่นี่นะครับ stop loss อยู่ตรงแถวๆโซนมา 4.82 ตรงนี้ครับ stop loss ซึ่ง stop loss ตรงนี้คือหลุด EMA สำคัญด้วยก็คือ EMA 89 ถ้าหลุดก็อันตรายแล้วก็หลุดทุกเส้นด้วยถ้าหลุดตอน stop loss ดูนี้ไหวไหม 5.3 54.82 ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับจะรอย่อก่อนก็ดีนะชุดนี้แต่บางคนเจ้าสายเทรดสั้นก็บอกว่าไม่ร้อยหลุดตรงนี้ stop loss ประมาณว่าหลุดแนวต้านเดิมที่เปลี่ยนเป็นแนวรับเดิมชุดนี้แนวรับที่เคยเป็นเนี่ยอย่างนี้ทิ้งไส้ไว้ที่ราคาเดิมเยอะๆเนี่ยถ้ารับไม่อยู่ cut ก่อนก็ได้ก็แล้วแต่ก็มีคน cut แบบนี้คือ5ประมาณ5บาทตรงนี้นะครับหลุด5บาท cut กดถ้าจะเข้าชุดนี้แต่จะรอย่อก็ดีนะเพราะว่าเวลาก็ตั้งทรงนี้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องย่อแล้วล่ะบวกกับสัญญาณเนี่ยใกล้ๆจะถึง RSI ที่เป็น overbought เช่นเดียวกันสำหรับ NER ทีนี้แนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านถัดไปรออยู่ที่ไหนครับต้านนี่ต้านที่เคยเป็น gap แล้วก็ปะทะหลายรอบเห็นไหมตรงนี้ปะทะเสร็จแล้วก็เอาไม่อยู่ไม่ผ่านแล้วลงเลยประมาณ 5.6 ใกล้ถึงแนวต้านแล้วด้วยเป็นแนวต้านสำคัญด้วยสำหรับ NER นะครับงั้นก็โอกาสที่จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่รอบต่อไปก็มีสูงนะครับ NER ส่งกราฟมาแบบนี้สวยอยู่ครับตัวต่อมาครับ
PRM ครับ
PRM สายเรือแต่เป็นเรือน้ำมันเรือบรรทุกน้ำมันนะ PRM PRM ในทรงนี้ขาลงของชุดนี้จะเห็นว่ามีการโหนลงมาเรื่อยนะโหนลงมาเรื่อยแล้วก็เริ่มปรากฏ divergence ขึ้นมาจากนั้นชุดนี้กลับตัวตั้ง higher low แล้วก็เบรกได้อีกครั้งพอเบรกได้ครั้งถือเป็นเทรนเรียบร้อยแล้วก็ higher low อีกครั้งแล้วก็เปิดเบรกได้อีกรอบแล้วชุดนี้นะครับเขาเกือบเบรกยังไม่เบรกไปนี่ดูอาการเลยนะครับเวลาเขาอยู่ใต้ EMA ใหญ่ๆเนี้ย EMA 200เนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเจอสายสิญจน์เป็นสะดุ้งมีพวกอยู่ใต้มานานเนี่ยชนปั๊บผวาขอพักก่อนละอันเพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้าจะเข้านะครับชุดนี้ถ้าจะเข้า
ผวา
stop loss อยู่นี่ตาม Dow Theory นะ stop loss low แรกเขาอยู่ตรง ประมาณแถวๆสัก 5.40 ตรงนี้ 5.54 ตรงนี้นะครับเป็น stop loss ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ6จุดเท่าไหร่นะ5.5.95 ราคาก็ไม่ถึงลึกมากนะพอไหวอยู่นะแต่ว่ามีโอกาสจะย่อก่อนได้สำหรับ PRM นะครับส่วนแนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านถัดไปก็นั่นแหละครับแนวต้านที่เป็นชุดนี้นี่นะครับใกล้ๆกับ EMA 200 ด้วยแล้วก็เป็น 6.35 โดยประมาณตรงนี้ครับซึ่งเป็น low high ในอดีตที่เคยเป็นตัวตั้งต้นขาลงรอบนี้เป็นแนวต้านชุดนี้สำหรับ PRM ครับตัวต่อมาครับ
AS ครับ
AS AS ก็ไม่เจอกันนาน เดี๋ยวนะ AS ทำไมถึงสนใจตัวนี้อ๋อ AS ความน่าสนใจอย่างนี้พี่นิกขยายให้ดูแบบนี้นะ
มาแล้ว
ตี trend line ดูนะ
เขามาแล้ว
ถ้าดู AS ถ้าเราตีนะตี trend line เราจะเห็นว่า
เขามาแล้ว
low เริ่มยกขึ้นเห็นไหม
อืม
เริ่มยก low ขึ้น high ก็เป็นไง high ก็เริ่มยกขึ้นนะใช่ไหมเขาเนี่ยเป็นลักษณะเริ่มทำทรง sideway up แล้วตอนนี้นะครับตีจากจุดส่วนนี้มาตอนนี้เขาย่อลงมาที่เส้น neckline ข้างล่างเป็น higher low ด้วย และกำลังจะออกตัวลักษณะนี้volume peak ด้วย ทรงนี้เรียกทรง buy on dip ครับจังหวะ buy on dip เลยกลุ่มนักเรียนหุ้นที่เรียนกับพวกเราก็จะรู้ว่าทรงนี้เป็นทรงที่เข้าแล้ว stop loss ไม่ค่อยลึกเป็นจังหวะสวยจังหวะแบบนี้วางแผนเทรดได้ครับตรงนี้ครับ stop loss ถ้าเข้าแล้ว stop loss อยู่นี่ครับ stop loss อยู่ที่ ตัว low high เดี๋ยวว่า 7.45 ตรงนี้ 7.45 นะครับแนวต้านนะครับแนวต้านที่รออยู่ก็แนวต้านตรงนี้ครับประมาณแต่ 8.35 ตรงนี้แนวต้านที่เป็นเคยทำเป็น tweezer top ไว้ในอดีตนะครับ 8.35 ใกล้ๆก่อนแนวต้าน แต่ว่าถ้าเราตี trend line ส่วนใหญ่นะเขาจะมักจะไปชน downtrend line กับไอ้ตัว trend line neckline ข้างบนเนี่ยประมาณแต่แถว8 8.75 อะไรประมาณ8.70 75 ประมาณนี้ครับมีโอกาสจะไปชนประมาณนั้นได้สำหรับ AS ครับตัวต่อมาครับ
อ่ะ TTA ครับ
TTA TTA ที่สายเรือที่ไม่มีแต่เรืออย่างเดียว ยังต้องพึ่งพิงตัวบิตคอยอยู่ด้วยตัวนี้ <laughs> เขาลงทุนในบิตคอยด้วย
<laughs>
TTA หลังจากชุดโซนเนี้ยเขา เป็นขาลงแล้วก็สร้าง divergence จากนั้นมีการกลับตัวสร้าง higher low นะครับ higher low แล้ว break ได้ break ทีเดียวเนี่ยพุ่งขาเดียวนะครับเป็น runaway gap ขึ้นไปยืนเหนือ EMA 200 แต่ก็ย่อกลับลงมานะหลุด EMA 10ลง25 ลงมาแต่มาพักตรง 50 แล้วก็กลับตัวอีกครั้งแล้วตอนนี้มีการกลับตัวคือคลื่นถ้าเป็นคลื่นย่อมย่อมคลื่นกลางเนี่ยเป็นการสร้าง higher low นะคลื่นย่อยจบขาลงด้วยการพักตัวสวยนั้น TTA มีโอกาสไปต่อคลื่นกลางๆเป็นลักษณะของ buy on dip แล้วในตอนนี้นะครับแนวต้านของ TTA นะครับแนวต้านที่รออยู่ใกล้ๆก่อนก็ประมาณโซนแถวๆสัก 6.957 บาทโซนนี้นะครับใกล้ๆตรงนี้แต่จริงๆมีโอกาสที่จะ test แนวต้านนี้เลยนะครับ test high ตรงนี้คลื่นนี้นะครับแถว 7.20 บาทจะเป็นแนวต้านที่จะมีโอกาสกลับไป test ได้ ถ้าเรามองคลื่นนี้นะครับคลื่นนี้นะเขาขึ้นแล้วก็พักเป็น higher low นะครับยกเป็น higher high ลงเป็นสร้าง higher low ตรงนี้สร้างฐาน higher low ด้วยเพราะฉะนั้นน่าจะไป test 7.20 ได้ไม่ยากสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัว stop loss ถ้า Dow Theory stop loss อยู่นี่ครับอยู่ทรงตรงนี้เลยนะครับ low ก็อยู่นี่ครับ stop loss ก็อยู่ประมาณแถวๆสัก 5.65 ตรง stop loss ของ TTA ครับก็ไม่ถึงกับลึกมากนะพอได้นะครับครับอ่ะตัวต่อมาครับ
AAV ครับ
AAV AAV มาสายการบินสายการบินบ้างนะครับ AAV เป็นไง
มาแล้ว
AAV เนี่ยกำลังนะครับมีการกลับตัวแล้วเช่นเดียวกันสร้าง divergence หลังจากลงมาทำ oversold มี divergence มีการกลับตัวแล้วก็ค่อยๆ สร้างฐานทีละนิดนะครับย่อก็เป็น higher low อีก break high ได้แล้วด้วย และเป็น break high ยืนเหนือ EMA 89 ด้วยนะครับมันชุดนี้ stop loss ถูกเลื่อนถ้า Dow Theory stop loss มาอยู่นี่แล้วครับ อยู่ประมาณแถวๆ1.96 ตอนนี้ 2.2 ก็ลึกไหมก็ลึกอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมลึกไหม
อืม
30 กว่าสตางค์10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ stop loss ไหวไหมล่ะนะครับถ้าไม่ไหวรอย่อให้มันสร้างฐานใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านที่รออยู่ใกล้ๆ ประมาณ 2.44 ซึ่งแนวต้านนี้เป็นแนวต้านที่ท้าทายว่าจะเป็นการผ่าน EMA 200 ได้ด้วยนะครับสำหรับ AAV ส่งลักษณะเข้ามาแบบเตรียมกลับตัวจะเป็นเทรนด์มีการเก็บของพอสมควรนะชุดนี้มีค่อยๆใกล้ volume เก็บของขึ้นมาไหมชุดนี้แล้วก็ของ RSI ยังไม่ออกทรง overbought ด้วยมีสิทธิ์ไปต่อได้นะครับ AAV ครับ
ขอแวะไปดู TU หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะหมดยัง แวะ TU เราดู TU สักตัว TU ครับ TU เป็นไงบ้างหลังจากที่ขายอะไรนะ Red Lobster แบบใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ขายถอนการลงทุนใช่ไหม
อ่า
ชุดนี้พอถอนเสร็จก็พุ่งขึ้นไปใช่ไหมพอพุ่งเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยก็พักย่อลงมาก่อนแต่ย่อยังเป็น higher low นะแล้วรอบนี้มี doji ทิ้งไส้ยาวข้างล่างคือลงมาปะทะ EMA 50 แล้วมันดึงกลับเลยแต่ volume เริ่มลดลงนะเริ่มมีการลดลงของ volume ละบวกกับตัวของ RSI ยังส่งสัญญาณว่าอ่อนกำลังขาขึ้นนะมีสิทธิ์จะพักตัวเป็น sideway ก่อนสำหรับ TU นะครับใครจะเข้าตอนนี้เข้าได้ไหมถ้าเข้า stop loss ก็อยู่นี่ครับแถวๆ 14.20 stop loss ก็ประมาณบาทเนี่ยไม่ได้ลึกอะไรมากนะอาจจะเข้าแล้วถือระยะกลางระยะยาวไปส่วนแนวต้านนี่เลยแนวต้านเห็นยอดตรงนี้มานี่อยู่ที่ประมาณ16 บาทกลมๆแนวต้านตรงนี้เลยเป็นแนวต้านที่ในอดีตปะทะเสร็จ EMA 200นี่แล้วก็ร่วงลงมาตอนนี้เขายืนพยายามยืนเหนือ EMA 200 แล้วก็ EMA เล็กๆทุกเส้นเนี่ยตัดเหนือ EMA 200 ได้หมดแล้วโอกาสที่จะตั้งลำเพื่อเป็นขาขึ้นรอบใหม่ก็มีสูงกับ TU นะแต่ว่าจะพัก sideway สักระยะไหมมีโอกาสสูงนะเพราะว่าลักษณะของ RSI ยังส่งสัญญาณว่าไม่แข็งแรงมากนักในขาขึ้นครับหมดยังครับ
หมดแล้วครับหรือจะแถม WHA อีกตัวก็ได้
อ่ะมา WHA นะครับ
WHA อีกตัว
WHA อ่ะ WHA เนี่ยชุดนี้นะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมชุดนี้ตี trend line ดูนะ trend line ชุดนี้ราคาเป็นขาขึ้นครับแต่ว่าตัวของ RSI เป็นไงนะ
อืม <chuckles> ชัดเจน <chuckles>
ขาลงกันนะในโซนราคาเดียวกันหลังจากนั้นเขาก็พักตัวลงมาเขาเรียกว่า bearish divergence นะครับตัวนี้เป็น bearish divergence แล้วก็พักตัวลงมาเลยชุดนี้พักตัวลงมา oversold ในโซนนี้ oversold แต่มีการยังไม่กลับตัวนะเด้งขึ้นและเด้งจาก oversold ยังไม่กลับตัวยังไม่จบขาลงนะครับสำหรับ WHA นั้น stop loss ก็ low เลยครับของคลื่นนี้ low อยู่ที่ประมาณแต่แถว 4.5 ตรงนี้ครับ stop loss ส่วนแนวต้านของเขาก็ตรงนี้ครับประมาณแต่แถว 4.92 โซนนี้แนวต้านครับกลับขึ้นไปยืนเหนือได้ยังไม่จบขาลงครับ WHA ทิศทางของทรงของเซ็ตทิ้งก็ยังคงไม่ได้แข็งแรงมากลุ้นกันต่อว่าจะเบรกไปยืนเหนือได้ไหมแต่หุ้นแต่ตัวเช่นเดียวกันก็ไปก็หุ้นใครหุ้นมาเพื่อง่ายๆไปดูว่า
<chuckles>
เทคนิคของเขาเนี่ยเขาไปยืนใน pattern อะไรยืนเหนือ EMA สำคัญยืนเหนืออะไรได้หรือยังในตอนนี้ส่วนเพื่อนๆที่สนใจอยากจะพัฒนาอยากจะเพิ่มทักษะเพื่อลดการสูญเสียเงินก็ add ไลน์เข้ามาเรียนกันได้นะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ เก็บโค้ดมาแล้วก็ได้ลดอีก1,000เลย
ครับสนุกสนุกกันเดี๋ยวไม่กี่วันก่อนสิ้นเดือนนี้ครับ
อ่ะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเรียนนะครับก็ add ไลน์มาได้
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ